ครับ FC ครับ นี่คือนะครับ เหรียญสตางค์รูเนื้อเงินแท้นะครับ ลายบัวกนกแข้งสิงห์ FC ครับ แล้วนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าเหรียญที่เรานะครับถืออยู่เนี่ยนะครับ เป็นเนื้อดีบุกนะครับ หรือว่าเนื้อเงินนะครับ FC ครับ ผมมีวิธีสังเกตนะครับ ให้ดูจุดเดียวเลยนะครับ ก็คือถ้านะครับเป็นเนื้อดีบุกนะครับผม ถ้าเป็นเนื้อดีบุกนะครับ ตรงตัวเลขชนิดราคานะครับ จะเป็นเลขอาราบิกนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวเลขไทยนะครับ 20 นะครับ 20 แบบนี้นะครับ 20 แบบนี้ครับ จะเป็นนะครับเนื้อเงินแท้ครับผม 10 บาทเหมือน 10 สตางค์เหมือนกันครับผม 10 สตางค์แล้วก็นะครับชนิด 5 สตางค์เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นนะครับ ก็จะเป็นเนี่ยครับ เนี่ยก็จะเป็นเลขไทยนะครับ 10 สตางค์นะครับ และก็ 5 สตางค์เห็นไหมครับ อันนี้คือครบเซตเลยนะครับผม ครบเซตเลยครับผม อันนี้คือชุดเนื้อเงินนะครับ ลายบัวกนกแข้งสิงห์นะครับ แค่นี้เองครับ ง่ายๆนะครับ วิธีการสังเกตและวิธีการดูไม่ยากนะครับ 20 สตางค์นะครับ ก็กระบวนการผลิตอยู่ราวๆ 750,000 เหรียญนะครับ ราคานะครับ ในสภาพที่เล่นกันทั่วไปเนี่ยอยู่ประมาณ 800 บาทนะครับ ถึง 1,000 บาท ถ้าสภาพไม่ผ่านใช้เล่นกัน 1,800 บาทครับ ราคา UNC นะครับ 10 สตางค์นะครับ 10 สตางค์เล่นกันนะครับ อยู่ราวๆนะครับ หลักร้อยครับผม หลักร้อยครับ 300 ถึง 500 บาทนะครับผม ส่วนนะครับชนิดสุดท้ายครับ 5 สตางค์นะครับ 5 สตางค์นี้ก็เป็นตัวติดนะครับ ตัวติดเหมือนกันนะครับ เล่นกันก็นะครับอยู่ราวๆนะครับ 500 ถึง 800 บาทนะครับผมนะครับ 5 สตางค์จะแพงกว่านะครับ 10 สตางค์นะครับ FC ก็เป็นนะครับข้อมูลดีๆ ที่มาแจ้งให้ FC ได้ดูได้ชมได้ฟังกันนะครับ ใครมีเหรียญชนิดนี้ครับ ก็สังเกตตามที่ผมบอกเลยนะครับ ถ้าเป็นเลขไทยนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นเลขไทยแบบนี้ก็คือเป็นนะครับเนื้อเงินแท้นะครับผม เนื้อเงินแท้ ถ้าเป็นนะครับเลขนะครับอาราบิกนะครับ ก็เป็นเนื้อดีบุกนะครับ FC เท่านั้นเองครับผม คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสถัดไป สวัสดีครับ